EGAT Green Zone Presented by การไฟฟ้าฝ่ายผลิตแห่งประเทศไทย Perspective EGAT Green Zone ในสัปดาห์นี้ถือว่าเป็นตอนแรกครับที่ทางรายการ Perspective ร่วมกันกับทางการไฟฟ้าฝ่ายผลิตแห่งประเทศไทย จะพาคุณผู้ชมไปดูความสำเร็จของการไฟฟ้าฝ่ายผลิตแห่งประเทศไทยที่สนับสนุนให้เกิดพื้นที่สีเขียวเป็นแหล่งรายได้ให้กับชุมชนในพื้นที่ได้เป็นอย่างดีนะครับ ที่แห่งนี้เป็นหนึ่งในแหล่งอุดมสมบูรณ์ทางทรัพยากรทางทะเลและชายฝั่งที่มากที่สุดแห่งหนึ่งในประเทศไทยนะครับ เรามาดูกันละกันครับว่ามันเปลี่ยนวิถีชีวิตของชาวบ้านไปอย่างไรบ้างนะครับ บุคคลที่เรานัดเอาไว้เนี่ยเป็นหนึ่งในบุคคลสำคัญที่ช่วยสนับสนุนและบอกต่อให้ชาวบ้านช่วยกันปลูกป่าไปพบกับเขากันเลยครับ ลุงชูชาติ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ผมชื่อเปอร์ครับลุง ลุงชูชาติเป็นประธานชุมชนแถวนี้ใช่ไหมครับ
ใช่ครับ เป็นประธานกลุ่มปลูกป่า
กลุ่มปลูกป่า คุณลุงชูชาตินี่เกิดที่อำเภอขลุงเลยป่ะครับ
ใช่ เกิดที่นี่เลย
มันมีช่วงหนึ่งใช่ไหมที่ชาวบ้านเขาไปทำบ่อกุ้งกัน
ใช่
เอาแล้วอยู่ดีชาวบ้านเขามีรายได้จากการทำบ่อกุ้งแล้วจะไปบอกให้เขาปลูกป่าเขาจะเชื่อได้ไงครับ
นากุ้งอ่ะมันมันทำกันไม่ไหวอ่ะมันรายทำขาดทุนก็ทิ้งร่างมั่งอะไรมั่งเนี่ยกฟผเขาเล็งเห็นนะว่าคือว่าป่ามันหมดต้องใช้ให้ปลูกป่าเขาก็ให้เงินสนับสนุนของกฟผเนี่ยมาช่วยจ้างชาวบ้านมาปลูกป่าจะจะได้มีรายได้อ่ะ
อ๋อ มีรายได้จากการปลูกป่าแล้วมันก็เกิดป่าขึ้นมาในที่สุด
ใช่ ใช่ก็ยังทำมาหากินได้ยังอยู่ในพื้นที่เดิมช่วยดูแลป่าไป
นี่นี่ลุงปลูกหมดเลยเหรอเนี่ย
ข้างในนะปลูกหมดเนี่ย
อ๋อ ด้านนอกนี่คือธรรมชาติ
ธรรมชาติที่ว่าโล่งๆเนี่ยก็จะปลูกปลูกไปเรื่อยๆอ่ะเนี่ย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 ท่อนากุ้งเปิดกุ้งได้เนี่ยนากุ้งทั้งนั้นแถบนี้ทั้งหมดเลย
แต่แต่ได้กลายเป็นป่าแล้ว
ใช่
แล้วไอ้พวกเหยี่ยวที่เห็นบินบินกันอยู่นี่มันมากินอะไรอะครับ
กินอะไรที่
ปูป่ะ
เออกินปลาเนี่ยเห็นมันลงกินปลากินอะไรกันเยอะเนี่ยแถบนี้เอง
อันนี้แพอะไรครับ
หอยนางรมหอยนางรมอันนี้
เข้าไปดูใกล้ๆได้ป่ะครับ
ได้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 
โอ้นั่นไงเกาะกันเต็มเลยตรงนี้เรามาอยู่ตรงกลางนาแล้วคือเดิมทีก็คือเป็นนากุ้งใช่ไหมครับ
ใช่ใช่
นี่คือกี่ปีแล้วนะครับ
อันนี้มันมันปีห้าเก้านี่
ที่เริ่มปลูกกับกฟผเนี่ยนะครับ
อันนี้เนี่ยแปลงนี่
พอมันเริ่มมีป่าโกงกางเนี่ยมันมีรายได้อื่นๆเข้ามาให้ชาวบ้านเพิ่มมากขึ้นด้วยไหมครับ
ก็มีก็กุ้งหอยปูปลาชาวบ้านหารายได้เนี่ย
ชาวบ้านก็มีรายได้จากกุ้งหอยปูปลามากขึ้น
ใช่ใช่
นี่นี่นี่เขาจับปูมาแล้ว
อ่าจับมาเอามาให้เขาดูหน่อย
ไหนไหนไหน ก็มีปูบ้าง มีอย่างอื่นอีกไหม
อ่า
โอ้ หอยอะไรเนี่ย หอยแครงเหรอ
หอย หอยพอก
หอยพอก ตัวใหญ่จังเลยอ่ะ
นี่ยังเล็ก
เอาไปทำอะไรต้ม
ต้ม
อ๋อ หมูน่ากิน
จิ้มน้ำพริกซีฟู้ด
อันนี้เป็นเพราะป่ากงกลางเลยใช่ไหม
ใช่มันจะอยู่ชายชายเลยมันไม่ค่อยจะอาศัยอยู่ชายชายเลย
กุ้งมีกุ้งเอาหยิบจากไหนมาเนี่ย
กุ้งกุ้งก็มี
งมเมื่อกี้เลยเหรอ
เอามือไปฝาดฝาดแล้วเดี๋ยวก็จับกุ้งนั่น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 
ไอ้ยะ นั่น แน่โดดไปนู่นเมื่อกี้
จับไปทันนะ
จากความสำเร็จในการสร้างพื้นที่สีเขียวที่คุณผู้ชมได้เห็นกันไปเนี่ยนะครับทางกฟผ.ก็ได้มีการต่อยอดเป็นโครงการปลูกป่าล้านไร่อย่างมีส่วนร่วมซึ่งเป็นแผนระยะยาวทั้งหมด สิบ ปีครับและได้เริ่มทำมาแล้วตั้งแต่ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ถ้าโครงการนี้เสร็จสิ้นลงนะครับเราจะได้พื้นที่สีเขียวเพิ่มจำนวน หนึ่ง ล้านไร่เลยทีเดียวทั้งหมดนี้ก็เพื่อเป็นการขับเคลื่อนประเทศไทยสู่สังคมปลอดคาร์บอนอย่างยั่งยืนนั่นเองครับสัปดาห์นี้คุณผู้ชมได้เห็นแล้วนะครับว่าทางการไฟฟ้าฝ่ายผลิตแห่งประเทศไทยนั้นมีวิธีการอย่างไรในการสนับสนุนให้ชาวบ้านเพิ่มพื้นที่สีเขียวให้กับชุมชนของตัวเองนะครับแต่สัปดาห์หน้ามันยังมีเรื่องของการท่องเที่ยวเข้ามาเกี่ยวข้องด้วยจะเป็นยังไงอย่าลืมมาติดตามกันใน
เออ
Perspective EGAT Green Zone ในตอนถัดไปนะครับอ่ายังไงวันนี้ขอบคุณคุณลุงชูชาติมากนะครับ
อ่าครับครับครับ
เอออย่าลืมพาผมกลับไปที่ฝั่งด้วยนะครับ
เอาเรียกรถมาขึ้นตรงนี้ว่าเอาเงี้ยจะกลับไปทางนู้นเลย
เอารถมาตรงนี้ได้เหรอ
ฝั่งเนี้ยข้ามปุ๊บเดียวก็ถึงแล้ว
อ่ะ และหลอกให้นั่งเรือมาไหมอ่ะ
ว่าลงที่หน่วยอ่ะก็ผมก็ไปรับที่หน่วยอ่ะ
<laughs> ล้อเล่นล้อเล่นเออ